จังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมหารือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพื่อวางแนวทางในการปฏิบัติที่ปลอดภัยในการควบคุมป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นายภานุ แย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปลัดจังหวัดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและผู้เกี่ยวข้องร่วมหารือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ห้องประชุมอโยธยาศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าจากการติดตามสถานการณ์คลัสเตอร์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ตลาดกลางเพื่อการเกษตรหรือว่าตลาดกุ้งตำบลหันตราอำเภอพระนครศรีอยุธยาจึงมีการ จากการผลจากผลการตรวจเชิงรุกนะครับรอบสองและจากการตรวจพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกสี่รายนะครับจึงได้มีมติสั่งปิดต่ออีกเจ็ดวันไปจนถึงวันที่สี่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกทั้งได้มีการใช้สถานที่ของร้านค้าในตลาดเป็นที่กักตัวจึงยังเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมหาแนวทางสร้างความปลอดภัยโดยจะออกคำสั่งให้ปฏิบัติต่อไปครับ
เขาเป็นวงแรก